เอาหั่นก่อนดีทำกับข้าวมือยังจะกินอยู่อีกเนี่ย
หัน
มือยังจะกินอยู่อีก เอาไม่หั่นแล้วเหรอ กับข้าวเสร็จแล้วเหรอ อ่ะช่วยนะหั่นเสร็จยัง หั่นเสร็จยัง อ่ะหั่นเสร็จแล้วใส่นี่ อันนี้ใส่นี่ โอเคใส่ให้เรียบร้อย ใส่ให้หมด ทำอะไรวันนี้ ทำอะไรครับ ทำกับข้าวเหรอ ทำกับข้าวให้ใคร หั่นไก่ เสร็จไหม
เจ็ด
นะอร่อยไหม
อะไร
อร่อยมากเปล่า
อะไร
อร่อยมากไหมล่ะ
อะไร
อร่อยมากครับพูด
อร่อยมาก
อร่อยมากมากจริงเปล่า
อร่อย
มาก
มาก
ไม่เป็นไร
อิว
หิวอะไรอีกอะ แล้วคนนั้นทำอะไรอะฮะ